หามามเมเนกับท่าๆสบายดีตอนแรกๆพี่นอ้องไม่สุขสุขคนใดเด้ดเอเมอนี้กาแมสซิ่ได้กับบอลได้ไปให้ไปชวนพี่น้องเมสซิ่ย์ได้กับชิฟาพี่พานน้องไปคุดกับปูหน้านาะพี่น้องไปบาสิไล่ายึดบอลได้นาแเมสซิ่ได้กับบอลได้ปไปเดียวไปกับบ่าวมสิ่ยได้เพิ่มกับล้านอีกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยไปบ่าวคำพองคำไพ่ไปน้ำโอเพิ่มพ,พี่น้องเมสซิ่ได้กับข,ขอขอบคุณได้หลายเนาะเอฟซีทุกท่านที่ติดตามหักชมแมสซิ่ได้ วายจะอยู่พงลวอยู่พงไทยวายอยู่ต่างประเทศแม่สิได้ก็ขอขอบคุณในหลายอย่าลืมกดังกดแร่คือแม่สิบได้ในเล็กพี่น้องไปพี่น้องพ่อกะปูกะเอาพ่อยังกะเอาน้ำพี่น้องมาแต่แนวกินเป็นเนาะได้กะไปกะบ,กบาวสิบได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยกับร้าน <ไป S 2> อีกคนนึงสบายดีเน่ะนอืมร้านพี่น้องเอ้ยไปนําคุดอยู่พูนพี่น้องเอ้ยภากระห้องคึมคึมอยู่พี่น้อง ใบบาหลุนน้ากันบาสีไร่บอกกระปูค่ะพี่น้องเอ้ยของหูกระปูบาสีไร่พึ่งกัะิคุดเด้กพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบาซีไร่สิเป็นคนคุดเด้พี่น้อง<ม>สีไร่เยี่ยวมีน้ำหอมมีน้ำาอมเด้กพี่น้องเอ้ยคุดเมื่อมมนได้หลายพี่น้องบาสีเห็ดยังกินกะไปบึงน้ากันเนาะ พอก็ได้ผู้ช่วยผู้นี้แหละพี่น้องเอ้ยพิเชษจากไรนเนแม่สิบได้กะคือว่าแหละแม่สิบได้กะไปไกลบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี้เพราะว่าแม่สิบได้กะยากยากในจังหน่อยไก่เดินคล้องเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวมตัวม่โอ้ยได้ลูกกะชิไล้ลูกแต่ว่าพ้นโต๊ะนี่พี่น้องเอ้ยหูกะปูกะชิ้ลายลายเลยพี่น้อง้ากับห้องขึ้นขึ้นมากเลยคือแม่สิบได้เบาเนี่ย สีขาวคุดก้อนพี่น้องอยามฝนตกเนาะพี่น้องตรงเบาสิได้เพิ่นคุดสีคุดได้ยังไงเนาะกระทองอีเดียอยู่พี่น้องอ่งก็จะมาพุนจิโตกกันได้ได้เลยพี่น้องฮู้มันบมนนื่อนงฮะเบาชิบได้พิ่งกระคุดเพิ่งก่อนอีก สลายเพิ่งจะเห็นนะพี่น้องตัวแม่ตัวถูโอ้โหตับ่าสิบลายเพิ่งจะเห็นนะพี่น้องมันคือบาดตื้นตื้นนั่งนนะโต้พอดีอก็เขียวคุดจิพี่น้องเอายันพ้นโต๊ะค่ะนะห้องคืมผ้าคืนพ้นมันละคืนเมสิบลายเบาเ,เห็นแล้วอ โอ้ oh. ตัวเมีตัผู้ตเมีนั่น โอ oh, mm ้ธนาไร่ทับนิ s <S ah ่งเตรอปีน mm ีบ hmm. uh ่โ huh อ้ตัวแม่พี่น้องชงเคยเพิ่นสิไร่น้องตัวแม่แหละพี่น้องเออเชี่พี่น้องคู่หนึ่งพี่น้องเอ้ยแม่สิไร่ก็ต้งขุดเบิ่งก่อนอดไร่พี่น้องเอ้ยเห็นเ่าสิไร่เพิ่นขุดไร่แล้วกะแม่สิไร่ก็ได้อุดไร่นะขุดเบิ่งก่อนพี่น้อง กดกระไดพ,พี่น้องหินมาสิบไปพินขุดกระไดอยากคูดเดาหันตื้นๆนึงพี่น้องเอ้ยแต่อยากกินกระปนนูน่าฮิตยังไรสันตัวเม่ยเดาพี่น้องสงสัยสิไรตัวแม่ยไปจักมันจะมีกบอยู่บ่พี่น้องหรือว่ามีงามกระปูพี่น้องเอ้ย หรือว่ามีกระปูพี่น้องบาชิบไล่เพึ่งกะบุให้เม่คุดเพื่อนจิคุดเองนะบ้นนี้เพื่อนให้เน,เน่นะพี่น้องอุ้ยพวกไงมันคือมีกบเนาะเอ้าดรุนบึงบาชิบไรฟบกไม่มีบอกกบแตะมีกบเนาะอุ้ยไงเท่

โทษอะไรแชนีพี่น้องตะเบ้นมันเครื่องคั่มแลวนะเมื่อหาหนึ่งเขาได้ง่ายอีพี่น้องเอ้ยนะโทพี่น้องในร้ายเลยเมื่อก่อนพี่น้องเมื่อพบกันแต่เพื่อนนอกบัดนี้กาตอนีนกาแม่สิบได้กับมาหัวเท้อในพี่น้องเลยแม่สิบได้กับชิปหาเอาดอกแคขาวกอนพี่น้องอยู่ในกองบ้านนี่แล้วโอ้โหพี่น้องเอ้ยดอกแคกระชุ่มชุ่มพี่น้องเอ้ยไม่ขอรกสีถึงอยู่มาเนาะดอกแคขาวนี่พี่น้อง เบ่งขอกะิเมนเอาก้อนพี่น้องเอ้ยกับว่าสีบไรเบิ <m effectively> ้งใครแม่พึ่งแมนพึ่งก็ชิเมนเองพี่น้องเอ้ยพึ่งชิเมนได้อยู่บนน้องมันชุงก็ชุ้งดีชุ้งอร้อนนั่นอุ้ยพี่น้องเราแค่เราแค่พี่น้องชำรอกจานอืมชำรอกจานมาสีบะไรบ้าเสียเอาเมื่อเอ็ดแกงใส่กระปูพี่น้องหรือบ่าต้มยำพี่น้องเอ้ยต้มยำกระปูหน้าพี่น้องแม่สิไรกะสิร่องเฮ็ดเบ่งบอกมันสีเสพอยู่บนน้อพี่น้องเนาะ ตรงเซฟพีนน okay, ่น้องซีมือเมซี่ไม่ได้นะป๊าตัวโอเคคราวก็เม้นมากๆเลยพี่น้องเอ้ยสีแกงใส่กระปูพี่น้องล่องตรงย้ำมึงเอ็ดเม้นสุดเซฟโอ้เลยเสน่์งามเลยพี่น้องเป็นผัวโอเคครับ ពីណាតែថាវៃมันບໍ່អោអទេពីងង พี่น้องโลเคไม่สได้กับพ่อเลยพี่น้องเอ้ยไม่สได้กับปะหาเห็ดเปียกหนึ่งเขาหนึ่งน้ำก่อนพี่น้องเปียกกันกระเปาสีใบเพิ่นเพิ่นคู่กระปูเมื่อยพี่น้องเ,เอ้ยพ่าก่อนพี่น้องเอ้ยเองใหดกินนะสต้มยำกระปูให้เบิง่งยำกระปูหน้าเลยพี่น้อง ไปด้วหนึ่งเขาเองพี่น้องบ้าชิบไล่เพิ่นเมย์เดาเพิ่นคุดกับปูกับพวกแห้งแลยเนาะอืมพี่น้องหอออ้าตัวก็ใส่กรกแข้เอาบบนี้พี่น้องเลยห้าชิต้มยำกระปูใส่ต้มยำน,น้ำ

ร้างพักไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยต้มน้ำอิต้มยำอ่าเขาจะคือพี่น้องอื่ ພາເປັນຫຍັງເຈົ້າບໍ່ກ້າໃສ່ຕົ້ມຍັງເພິ່ນບໍ່ຊວ พริกพี่น้องหันมาพริกใ แต่ด <ể> ูดีพี่น้องเลยดางกับปูก่อนพี่น้องเลยปูก็มีแต่ช่วนลายมีแต่ตัวเมพี่น้องเด็กพี่น้องเอ้ย เอาหัวข่าคุยฉินคือลงก่อนมานี้มาดเดี๋ยวนีออ้กกระพุ้งกลงกัน พี่นองแดงกระรางได้เลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพอดกับเล็วเพรคือพี่นอ้องเบิ่งมันมันคั่มนะนะพี่น้องเอ้ยพักพักกระพู่โอ้ซีบุได้มึงกินซีดั้มเจวพี่น้องเอ้ยเขาบอกเป็นคนกินมกพริกเี่นนะพี่น้องขันโบเพ็ดโมได้ได้เือแห้งจะได้แข็งแข็งแรงพี่น้องเอ้ย กินธรรมศาติพี่น้องเลยขอบคุณเด็กๆหนึ่งพี่น้อง นล้วพี่น,น้องกานชาลังการเด้อต้มยำกะปูพี่น้องคงไมีจิบได้ niemand what แม่ช <Scroll> ิบได้กินขอน้ำทำปลาได้เรียบร้อยแล้วอแม่พี่น้องแม่งชิบได้ก็ขอขอบคุณได้หลายเนาะดีๆตามมาชมแม่ชิบได้อยู่ว่าชิอยู่ฝั่งลาวอยู่ฝั่งชาย่ว่าอยู่ต่างประเทศแม่ชิบได้ก็ขอขอบคุณได้หลายอย่าลืมกดไลด์กดแชร์ส่งแม่ชิบได้นี่เด้อพี่น้องผมมีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะพี่น้อง หยิบเนกระเป๋าจำในกลิ่นนาพุกก็ไม่น้อพี่น้องเนาะ